สวัสดีครับผมเจอกันเดียวครับไบค์ไนท์ช็อปครับผมเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มีนำเสนออีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น MT ศูนย์ สาม ครับผมสวยมาก เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนะครับแต่งมานิดหน่อยครับผมแต่งมานิดหน่อย เดี๋ยวผมพาดูรอบคัน สวยจริงๆครับคันนี้ดูเครื่องก่อน เครื่องเนียนๆเลยครับผมเนียนๆเลย สวย ท่อ ท่อเนียนๆเลยครับผม จานเบรกผ้าเบรกเหลือๆนะครับยางเหลือๆครับผม ยางเหลือๆสวยครับมีตำหนิตามการใช้งานนะครับนิดหน่อยๆไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนครับผม สวย โซ่สเตอร์ สวยครับ เครื่อง ครับ มีแต่งมาด้วย เข้าถังแต่งนี้นี่แล้วก็มีกระจกปลายแฮนด์แต่งมาด้วยครับผม ไฟแต่งมาแต่ท้ายเดิมๆครับท้ายเดิมท้ายเดิม สวยครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับผมทักสอบถามผมได้ครับคันนี้ฟรีดาวน์ครับคันนี้ฟรีดาวน์คันนี้ฟรีดาวน์ สวยเลยครับผม สวย เกือบเดิมๆครับมีแต่งมาอยู่ สองสามอย่างครับผมไม่เยอะไม่เยอะจานเบรกหน้า เหลือเยอะเลยครับเหลือเยอะเลยครับจานเบรกหน้า ผ้าเบรกเหลือๆท่านไหนที่อยากได้นะครับผมทักสอบถามผมได้ครับจะสดจะผ่อนคุยกันได้นะครับผมคุยกันได้ เอกสารครบออกคนเดียวได้เลยครับผม ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีคนค้ำ ออกได้คนเดียวเลยครับ สวยๆแบบนี้จัดไปเลยครับคันนี้เลย ฟรีดาวน์ สวยมาก ครับ สอบถามเข้ามาทักเข้ามาได้ครับจะสดจะผ่อนคุยกันได้ครับผม ไม่มีปัญหาอยากเข้ามาดูที่ร้านได้ เข้ามาได้เลยครับผมผมยินดีให้บริการเลยครับผม สวยมาก เดี๋ยวมาดูไมค์กันนะครับ ไมค์สองหมื่นโหไม่เยอะนะครับไมค์สองหมื่นนี้น้อยมากครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ฟังเสียงกันหน่อย โหสตาร์ทติดง่ายครั้งเดียวติด เสียงเงียบกิ๊บ สวยมาก ท่านไหนที่ชอบแนวนี้นะครับจัดเลย ฟรีดาว สวยมากตอนนี้รถในร้านเยอะมากครับผมอยากเข้ามาดูที่ร้านได้ครับมีให้เลือกเยอะมากครับ ครับ แซด สี่ร้อย ซี บี ห้าร้อย เอฟ สีดำสองคัน มีสีน้ำเงินด้วยครับแล้วก็ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ครับ มีสามคันให้เลือกครับผม มีสีไตด้วยสีดำสีแดง แล้วก็มีคลาสสิกอยู่คันหนึ่งครับคลาสสิกห้าร้อย Royal Enfield Classic ครับ แล้วก็มี ซี บี หกห้าศูนย์อ๋อ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ คันนี้สวยเดิมๆ แล้วก็มี แซด สี่ร้อย Ninja สี่ร้อย ก็มีครับ แซด สี่ร้อย นี่เยอะมากครับ แซด สี่ร้อย เยอะมาก โอ้โห วันนี้มี ห้า คันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกคันหนึ่ง เอฟ ที ศูนย์สาม มีคันหนึ่งครับผม ข้างหลังก็มีนะครับ ข้างหลังก็มีลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาดูผมเชิญเลยครับ เชิญเลยแนะนำเลยครับผม อยากได้คันไหนต้องมาจัดแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามด้วย แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย ลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ